ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้น้องมีตังกำลังกินอยู่นะครับ น้องมีตังเด็กแสบ เด็กดื้อ กำลังกินอกไก่ต้มอยู่นะครับ ตอนนี้ ของโปรดเลย ตื่นมาแล้วหิว กินอย่างอื่นไม่กิน ผลไม้ยังไม่กิน มีผลไม้ มีกินอกไก่ต้มก่อนเลย แม่ต้มให้เนี่ย ซื้อมาต้มให้ กินใหญ่เลยตอนนี้ อยู่แล้วลูก กินให้อิ่ม เด็กแสบเว้ย เด็กตังเด็กแสบ กินน้ำด้วยลูก กินน้ำด้วยลูก ติดคอก็กินน้ำ กินด้วยน้ำเนี่ย กินน้ำด้วย ติดคอ นั่นแหละ กินให้อิ่ม กินอกไก่แล้วก็ทีนี้ก็มากินผลไม้ รู้เปล่า ค่อยกิน ไม่ต้องรีบ เยอะแยะหนู แม่ซื้อมาต้มไว้ให้ รู้เปล่า ลูกหมา หมาเด็กเจ้อ หมาเด็กเจ้อ เอากินไป